กราบสวัสดีพี่ๆ FC กุมารทองเมืองพะเยาทุกๆท่านนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับวันนี้ก็ได้พระสวยๆเอามาฝากพี่ๆ FC อีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับผมเบอร์เก่าเบอร์เดิมครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับวันนี้มีพระสมเด็จเนื้อดินชินผงหลวงปู่ทวดพระเหรียญเกจิคณาจารย์นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับมาชมองค์แรกชิ้นแรกกันเลยแล้วกันนะครับองค์แรกชิ้นแรกนะครับนี่ครับผมเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับเนื้อสวยๆพิมพ์ฐานแซมครับองค์นี้เลี่ยมเงินพร้อมห้อยนะครับส่องดูนวลตานะครับเห็นเม็ดมวลสารต่างๆเม็ดดำเม็ดแดงนี่ฮะพิมพ์สวยพิมพ์ทรงดีนะครับพิมพ์สวยพิมพ์ทรงดีนะครับมวลสารแน่นๆเลยนะครับมวลสารแน่นๆเลยเนื้อหนึกนุ่มนะครับเนื้อหนึกนุ่มนะครับอันนี้องค์ที่1นะครับพระสมเด็จวัดระฆังองค์ที่1เป็นพิมพ์ฐานแซมครับ ผมเปิดไว้ 2,500 บาทนะครับเลี่ยมเงินพร้อมห้อยนะครับชอบก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับต่อไปนะครับองค์ที่2นะครับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับนี่ฮะองค์นี้เนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับพิมพ์ลึกพิมพ์ทรงสวยงามนะครับนี่ฮะ เนื้อสวยๆหนึกนุ่มเลยนะครับองค์นี้จะแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับแก่น้ำมันตังอิ้วองค์ที่2นะครับอันนี้ด้านหลังนะครับผมด้านหลังนะครับส่องดูนวลตาดีนะครับส่องดูนวลตาดีนะครับเนื้อแก่น้ำมันนะครับผม เปิดไว้ 2,500 บาทเหมือนกันนะครับเปิดไว้ 2,500 บาทเหมือนกันนะครับอันนี้องค์ที่2นะครับผมต่อไปนะครับองค์ที่3นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับองค์ที่3พิมพ์ใหญ่องค์นี้ก็สวยนะครับพิมพ์ทรงดีนะครับเนื้อหามวลสารนี่ฮะ เยอะๆแบบนี้เลยนะครับนี่มีเม็ดดำเม็ดแดงนะครับเม็ดกรวดเม็ด พวกผ้ากุต่างๆนะครับที่เขานำมาบดผสมลงไปนะครับนี่ฮะเนื้อหนึกนุ่มนวลตาเลยนะครับอันนี้องค์ที่3นะครับผมพี่ๆท่านใดชอบเปิดไว้ 2,500 บาทนะครับต่อไปนะครับองค์ที่4นะครับองค์ที่4นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะครับนี่ฮะเนื้อโทนออกไปทางแก่น้ำมันนะครับอันนี้องค์ที่4นะครับพิมพ์ใหญ่องค์ที่4องค์นี้ก็สวยนะครับ สวยคนละแบบนะครับเลี่ยมเงินเลี่ยมกันน้ำให้พร้อมห้อยเลยนะครับเลี่ยมเงินเลี่ยมกันน้ำให้พร้อมห้อยเลยนะครับชอบก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับอันนี้องค์ที่4นะครับผม 2,500 บาทครับต่อไปนะครับองค์ที่5นะครับ องค์ที่5นะครับองค์นี้ก็สวยนะครับนี่ครับองค์ที่5นะครับเนื้อหนึกนุ่มนะครับมีรอยปริรอยแยกนะครับนี่ฮะพิมพ์เส้นคมลึกนะครับพิมพ์เส้นคมลึกนะครับอันนี้องค์ที่5นะครับผม 2,500 บาทนะครับ ราคาก็ลดหย่อนได้นิดหน่อยนะครับถูกใจก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับต่อไปองค์ที่6นะครับอันนี้องค์ที่6นะครับองค์นี้ก็สวยนะครับองค์ที่6นะฮะ นี่ครับนะ เนื้อออกโซนแก่น้ำมันหมดเลยนะครับ วันนี้ได้มา6องค์นะครับพระสมเด็จนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับมาดูสิงงาแกะหลวงพ่อเดิมนะครับงาเก่าๆช้ำๆเลยนะครับงาเก่าๆช้ำๆเหลืองๆฮะเป็นสิงห์สามขวัญนะครับสิ่งนี้หายากนะครับสิ่งนี้หายากนะครับงาแกะหลวงพ่อเดิมนะครับเอาชิ้นละ 3,000 บาทแล้วกันนะครับ 3,000 บาทนะครับวันนี้องค์ที่1นะครับชิ้นที่1นะครับ 3,000 บาทนะครับ มีอยู่3ชิ้นนะครับอันนี้องค์ที่2นะครับงาเก่าๆช้ำๆแบบนี้เลยนะครับสินหลวงพ่อเดิมนะครับ 3,000 นะครับชิ้นที่2นะครับต่อไปนะครับชิ้นที่3นะครับนี่ครับองค์ที่3เนื้อก็สวยนะครับงาสวยรับประกันงาแท้นะครับนี่ฮะออกช้ำๆนะครับส่องดูแตกลายงาจะเห็นแตกลายงาแบบนี้เลยนะครับจะเห็นแตกลายงาแบบนี้เลยนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับนี่ครับจะเป็นเหรียญพิเศษนะครับเป็นเหรียญเขาเรียกไอ เป็นเหมือนลูกอมครับคล้ายๆแต่ว่าเป็นครึ่งซีกนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินหนักน่าจะหลายบาทอยู่นะครับนี่ครับเป็นของที่ระลึกนะครับเป็นเสด็จพ่อร.5นะครับนี่ฮะเป็นเสด็จพ่อร.5นะครับเสด็จประพาสยุโรปนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับอันนี้เอา 3,500 บาทแล้วกันนะครับเป็นเนื้อเงินทั้งหมดเลยนะครับ 3,500 บาทนะครับเป็นของเก่าของเก็บสะสมนะครับถูกใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับหายากนะครับต่อไปนะครับเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับคาบเบ้าเดิมๆนะครับนี่ฮะ อยากเป็นเศรษฐีต้องห้อยเหรียญเจ้าสัวนะครับนี่ครับ คาบเบ้าเดิมๆนะครับเลี่ยมเงินพร้อมห้อยสวยๆแบบนี้เลยนะครับด้านหลังมีจานนะครับมีแทงรอยตะไบเก่าๆนะครับมีแทงรอยตะไบเก่าๆแบบนี้มีจานลางๆนะครับมีจานลางๆนะครับพระสวยมากเลยนะครับพระสวยมากเลยนะครับเอา 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทนะครับผม มีอยู่4เหรียญนะครับมีอยู่4เหรียญอันนี้เหรียญที่2ครับนี่ฮะ เหรียญที่2เหรียญนี้ก็สวยนะครับคาบเบ้าเดิมๆครับนี่ครับคาบเบ้าเดิมๆเหรียญนี้ก็สวยเลยนะครับชอบชิ้นไหนถูกใจชิ้นไหนนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ0647561169นะครับนี่ครับด้านหลังมีจานยันนะครับมีจานยันแทงรอยตะไบเก่าๆนะครับเอา 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทอันนี้เหรียญที่2นะครับผมต่อไปนะครับเหรียญที่3นะครับนี่ฮะเหรียญหล่อเจ้าสัวนะครับคาบเบ้าเดิมๆนะครับคาบเบ้าเดิมๆพระสวยเดิมไม่ผ่านการใช้นะครับอันนี้องค์ที่2องค์ที่3นะครับผมเปิดไว้ 2,500 บาทนะครับ มาพูดไวยังไงไม่ทันยังไงก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมแล้วกันนะครับอันนี้องค์ที่4นะครับเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับเหรียญนี้ก็สวยนะครับนี่ฮะเหรียญหล่อเก่าหล่อโบราณนะครับก็จะสวยคลาสสิกนะครับเหรียญหล่อเก่าหล่อโบราณจะสวยคลาสสิกนะครับ บางเหรียญก็หล่อไม่เต็มแต่มีจานทุกเหรียญนะครับมีจานทุกเหรียญเลยนะครับอันนี้เหรียญที่4นะครับผมเปิดไว้ 2,500 บาทนะครับผมต่อไปนะครับมาดูพระกุบ้างนะครับพระกุเป็นพระสวนเดี่ยวนะครับพระสวนเดี่ยวนะครับนี่ครับสวยมากเลยนะครับสวยมากเลยพระสวนเดี่ยวพระมเหสวนนะครับเขาเรียกพิมพ์สวนเดี่ยวนะครับองค์นี้สวยจัดจ้านเลยนะครับภาพประหลอดขึ้นเลยนะครับประหลอดพายเงินขึ้นทั่วทั้งองค์เลยนะครับนี่ฮะด้านหลังเป็นเขาเรียกซุ้มระฆังนะครับนี่ครับนี่ครับ พิมพ์สองหน้าพิมพ์นี้หายากนะครับเอา 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทนะครับผม ต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นพระมเหสวนนะครับพระมเหสวนนะครับกุวัดมหาธาตุ สุพรรณบุรีนะครับนี่ครับเนื้อสวยนะครับเนื้อสวยเดิมๆเลยนะครับเนื้อสวยเดิมๆเลยไม่ค่อยผ่านการใช้นะครับด้านหลังนี่มีคราบประหลอดนะครับคราบประหลอดขึ้นวิ้งวิ้งแบบนี้เลยนะครับนี่ครับเนื้อแห้งๆนะครับเนื้อแห้งๆนะครับอันนี้องค์ที่1นะครับพระมเหสวนมีอยู่2องค์นะครับเอา 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทนะครับอันนี้องค์ที่2นะครับ องค์นี้ก็สวยนะครับมีหน้ามีตานะครับองค์นี้ก็สวยเลยมีหน้ามีตานะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปเป็นพระสวนเดี่ยวองค์ที่2อันนี้องค์ที่2นะครับเอา 2,500 นะครับ 2,500 บาทนะครับอันนี้องค์ที่2นะครับ มเหสวนมีอยู่2องค์นะครับอันนี้สวนเดี่ยวก็มีอยู่4องค์นะครับอันนี้องค์ที่3นะครับสวยมีหน้ามีตาทุกองค์เลยนะครับอันนี้องค์ที่3นะครับผมชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาเลยครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันพระสวยๆเลี่ยมเงินพร้อมห้อยนะครับต่อไปนะครับมาดูเบี้ยแก้นะครับเบี้ยแก้เบี้ยกันนะครับเบี้ยแก้มหาเศรษฐีหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับเบี้ยเก่าๆนะครับเลี่ยมเงินแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะ เป็นห่วงทองแดงนะครับเลี่ยมเงินหนาๆลงรักนะครับลงรักลงทองนะครับเบี้ยลูกนี้สวยมากเลยนะครับเอา 2,500 บาทเหมือนกันนะครับ 2,500 บาทนะครับมีอยู่3ลูกอันนี้ลูกที่1นะครับเบี้ยแก้นะครับลูกที่1นะครับผมต่อไปลูกที่2ครับอันนี้ลูกที่2นะครับ ชิ้นนี้ก็สวยนะครับ เอา 2,500 นะครับถูกใจก็แอดไลน์มานะครับต่อไปนะครับอีกลูกหนึ่งเป็นลายตะข่ายเพชรนะครับอันนี้เป็นลายตะข่ายเพชรนะครับเป็นเบี้ยแก้หลวงปู่รอดวัดในลงนะครับลายตาข่ายเพชรนะครับอันนี้ก็เปิดไว้ 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทนะครับ ลงรักลงทองนะครับลงรักลงทองเลี่ยมเงินเลี่ยมกันน้ำพร้อมห้อยเลยนะครับ ต่อไปนะครับผมมาดูสิงห์กรอบกระจกหลวง พ่อเดิมนะครับสิ่งตามขวัญนะครับเป็นงานแกะซิวนะครับแกะซิวแกะมือนะครับนี่ครับ เก่าๆสวยๆมันๆแบบนี้เลยนะครับสิ่งนี้หายากนะครับ สิ่งนี้หายากนะครับเอา 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทนะครับเป็นงานะครับผมรับประกันงาแท้นะครับมีอยู่3ชิ้นนะครับอันนี้องค์ที่1นะครับผม 2,500 บาทครับต่อไปองค์ที่2นะครับองค์ที่2นะครับสวยๆเลยนะครับอันนี้องค์ที่2นะครับสวยๆนะครับ 2,500 บาทนะครับต่อไปองค์ที่3นะครับต่อไปองค์ที่3นะครับองค์ที่3ก็สวยนะครับนี่ฮะองค์ที่3ก็สวยนะครับติดหลวงพ่อเดิมนะครับเป็น แกะมือนะครับเป็นแกะมือนะครับงาเก่าๆช้ำๆเหลืองๆแบบนี้เลยนะครับเก่าๆเก่าเจ้าช้ำๆเหลืองๆแบบนี้นะฮะ ชอบแอดไลน์มานะครับเอาเบอร์ไปค้นหาในไลน์ได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับต่อไปนะครับมาดูเสือสาริกานะครับเป็นเสือสาริกาหลวงพ่อปานนะครับนี่ฮะตัวเล็กนะครับเป็นปลายเขี้ยวนะครับเป็นปลายเขี้ยวแกะนะครับนี่ครับ สวยๆเลยนะครับ อันนี้ตัวที่1นะครับผมตัวที่1นะครับเสือสาริกานี่ครับเอาตัวละ 2,000 นะครับตัวที่1นะครับผม 2,000 บาทนะครับ สาริกาหายากนะครับผมอันนี้ตัวที่2นะครับ อันนี้ตัวที่2นะครับนี่ฮะตาเป็นลูกเต๋านะครับตาเป็นลูกเต๋านะครับยิ้มสวยเลยนะครับนี่ฮะสวยคมชัดนะครับเป็นเขี้ยวเสือนะครับเป็นปลายเขี้ยวนะครับนี่ตัวที่2นะครับผม 2,000 บาทครับต่อไปนะครับตัวที่3นะครับ ตัวที่3ตัวนี้ก็สวยนะครับตัวนี้ก็สวยนะครับนี่ครับชอบตัวไหนถูกใจตัวไหนนะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมอันนี้ตัวที่3นะครับผมต่อไปนะครับตัวที่4นะครับตัวที่4นะตัวที่4ตัวนี้ก็สวยนะครับสวยทุกตัวเลยนะครับสินสวยนะครับเสือหลวงพ่อปานนะครับอันนี้ตัวที่4นะครับผม ต่อไปนะครับรายการต่อไปตัวที่5ครับ ตัวที่5นะครับยิ้มสวยนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับยิ้มสวยเลยนะครับอันนี้ตัวที่5นะครับผม ชอบตัวไหนถูกใจตัวไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปตัวที่6นะครับอันนี้ตัวที่6ครับ นี่ฮะตัวเล็กๆเลยน่ารักนะครับตัวที่6นะครับกรอบเรียกรอบเก่านะครับกับตัวที่6นะครับ ชอบตัวไหนถูกใจตัวไหนแอดไลน์มานะครับ
1 210647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมต่อไปนะครับมาดูเป็นพระกุเนื้อชินเงินนะครับเป็นพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่านะครับพิมพ์แขนหักศอกนะครับเอาองค์ละ 2,000 บาทนะครับพิมพ์เล็กนะครับพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่านะครับอันนี้องค์ที่1นะครับผม 2,000 นะครับต่อไปนะครับองค์ที่2นะครับองค์ที่2นี่จะสวยหน่อยนะครับ แต่ก็สวยทุกองค์นะครับสวยทุกองค์เลยอันนี้องค์ที่2นะครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่3นะครับองค์ที่3นะครับ อันนี้องค์ที่3นะครับผม ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้องค์ที่4นะครับผมองค์ที่4ครับ ต่อไปนะครับองค์ที่5ครับผม องค์ที่5นะครับนี่ฮะสวยๆเลยนะครับเป็นพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่านะครับเอาองค์ละ 2,000 บาทนะครับพี่ๆท่านใดชอบถูกใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม ต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับเป็นพระปิดตางาแกะหลวงพ่อเดิมนะครับนี่ครับพระปิดตางาแกะหลวงพ่อเดิมปิดตาพิมพ์เบ้าจุฬานะครับนี่ครับพิมพ์เบ้าจุฬาแกะมือแกะติวนะครับ งาเก่าๆช่ำๆแบบนี้เลยนะครับเลี่ยมเงินสวยๆนะครับพร้อมห้อยเลยนะครับเอา 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทนะครับผมต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับอันนี้ออกวัดหนองหลวงนะครับนี่ฮะ องค์นี้สวยดูง่ายนะครับเก่ากึกเลยนะครับขึ้นพายเงินสวยๆครับขึ้นพายเงินสวยๆนะครับ องค์นี้เอา 2,000 บาทแล้วกันนะครับ 2,000 บาทนะครับพี่ๆท่านใดชอบแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับผมมาดู หลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดนะครับปี05นะครับเป็นพิมพ์ปั๊มซ้ำนะครับ หลวงปู่ทวดปี05วันนี้ได้หลวงปู่ทวดมาเยอะเลยนะครับลังแตกนะครับอันนี้องค์ที่1นะครับผมเป็นพิมพ์ปั๊มซ้ำนะครับองค์ที่1นะครับสวยเลยนะครับผมเอาองค์ละ 2,500 บาทนะครับเอาองค์ละ 2,500 บาทนะครับอันนี้องค์ที่1ครับพิมพ์ปั๊มซ้ำนะครับราคาเปิดนะครับก็ลดได้อีกนิดหน่อยนะครับอันนี้องค์ที่2นะครับองค์ที่2นี่ก็สวยนะครับปั๊มซ้ำนะครับยังมีลมดำติดอยู่นะครับนี่ฮะหน้าตาหลวงปู่สวยคมชัดนะครับเส้นริ้วจีวรสวยคมเลยนะครับสวยทุกองค์นะครับชุดนี้นะครับหลวงปู่ทวดนะครับเอาองค์ละ 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทนะครับ ถูกใจแอดไลน์มานะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันอันนี้องค์ที่2นะครับต่อไปนะครับองค์ที่3นะครับเป็นเตารีดนะครับเตารีดนะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อแร่นะครับเป็นเนื้อแร่นะครับนี่ฮะเนื้อสวยๆบัวเป็นชั้นเป็น ฐานเป็นมิติแบบนี้นะครับอันนี้องค์ที่3นะครับองค์ที่3ขออนุญาตไปไวหน่อยนะครับพระมีเยอะนะครับอันนี้องค์ที่3นะครับผม
นี่ฮะ 2,500 บาทครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่4นะครับ องค์ที่4ก็จะมีคราบเบ้านะครับเนื้อมันๆเลยนะครับนี่ฮะเนื้อมันๆนะครับคราบเบ้าเดิมๆนะครับหน้าตาสวยคมชัดนะครับ นี่ครับนิ้วเท้าติดคมนะครับบัวเป็นเหลี่ยมเป็นมิตินะครับอันนี้องค์ที่4นะครับผมอันนี้องค์ที่4นะครับ 2,500 บาทครับ ต่อไปองค์ที่5นะครับต่อไปองค์ที่5นะครับหลวงปู่ทวดนะครับองค์นี้ก็สวยนะครับ องค์ที่5ครับผม 2,500 บาทครับต่อไปนะครับองค์ที่6นะครับนะองค์นี้ก็สวยเหมือนกันนะครับสวยคนละแบบนะครับพี่ๆนะครับแคปหน้าจอมาได้เลยนะครับแคปหน้าจอมาได้เลยนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับที่องค์ที่6นะครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่7นะครับอันนี้องค์ที่7องค์ที่7ก็เป็นเนื้อแร่นะครับผมอันนี้องค์ที่7ครับ ต่อไปนะครับองค์ที่8ครับ องค์ที่8เตารีดสวยๆเลยนะครับ อันนี้องค์ที่8นะครับ หลวงปู่ทวดเปิดไว้องค์ละ 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทนะครับอันนี้องค์ที่9นะครับผม องค์ที่9ครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปองค์ที่10ครับนี่ครับองค์ที่10ครับ องค์นี้ก็สวยจัดจ้านเลยนะครับอันนี้องค์ที่10นะครับผม มีคราบเบ้าเดิมๆนะครับมีคราบเบ้าเดิมๆนะครับต่อไปองค์ที่11นะครับอันนี้องค์ที่11นี่ครับผมองค์ที่11นะครับเนื้อสวยๆนะครับเนื้อสวยๆนะครับเอาองค์ละ 2,500 บาทนะครับผม 2,500 บาทนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่12นะครับอันที่องค์ที่12ครับ สวยทุกองค์นะครับสวยทุกองค์นะครับหลวงปู่ทวดนะครับเหมามายกชุดเลยนะครับนี่องค์ที่12ครับ ต่อไปนะครับองค์ที่13องค์ที่13นะครับ อันนี้เป็นเนื้อแร่นะครับองค์ที่13ต่อไปนะครับองค์ที่14ครับ องค์ที่14เนื้อหาสวยจัดจ้านเลยนะครับอันนี้องค์ที่14นะครับผม มาก่อนได้ก่อนนะครับผมมาก่อนได้ก่อนนะครับองค์ที่14ครับ ต่อไปนะครับองค์ที่15ครับ ต่อไปองค์ที่15ครับผม ต่อไปองค์ที่16ครับ องค์ที่16นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับองค์ที่16นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่17ครับองค์ที่17ครับ องค์ที่17นะครับ ต่อไปองค์ที่18นะครับ พระสวยนะครับองค์ที่18นะครับ หลวงปู่ทวดเอาองค์ละ 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับมาดูเป็น พวกเหรียญนะครับเป็นพระเหรียญเกจิคณาจารย์นะครับ เหรียญสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเหรียญที่1นะครับผมเป็นเหรียญพระพรหมนะครับ เหรียญพระพรหมจากเพชรวัดดอนครับเอาเหรียญละ 2,000 แล้วกันนะครับอันนี้เหรียญที่1นะครับ พระเหรียญสภาพใช้นะครับด้านหลังก็ขึ้นเกล็ดกระดีแบบนี้เลยนะครับขึ้นเด็ดกระดีนะครับผิวเหรียญตึงๆนะครับผิวเหรียญจะเรียบตึงนะครับ ผิวเหรียญจะเรียบตึงแบบนี้เลยนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับผม ต่อไปจะเป็นเหรียญหลวงปู่ พ่อกันนะครับเหรียญหลวงพ่อกันเหรียญนี้สวยเลยนะครับเหรียญนี้สวยคลาสสิกนะครับ นี่ฮะเหรียญสวยคลาสสิกนะครับ เอา 2,000 บาทเหมือนกันนะครับมาเหรียญหลวงพ่อกันนะครับ 2,000 บาทนะครับเหรียญที่2ผ่านไปนะครับต่อไปนะครับเหรียญที่3นะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ วัดเขาบันไดอิฐนะครับ ปี 2503นะครับ2503นะครับผิวเหรียญตึงๆครับ ผิวเหรียญตึงๆดูง่ายๆแบบนี้เลยนะครับสวยคมชัดนะครับนี่ฮะสวยคมชัดนะครับปี2503นะครับกล้องอาจจะไม่โฟกัสนะครับไม่ชัดเจนยังไงก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปมาดูหลวงพ่อแดงอีกเหรียญหนึ่งนะครับนี่ครับหลวงพ่อแดงอีกเหรียญหนึ่งเหรียญนี้ก็สวยนะครับหลวงพ่อแดงนะครับเหรียญนี้ก็สวย นี่ครับผม เหรียญนี้ก็สวยนะครับเอา 2,000 บาทนะครับผม 2,000 บาทนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ0647561169นะครับต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับวัดบางกระพร้อมนะครับ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมครับผมเหรียญนี้ก็ 2,000 นะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นเหรียญ หลวงพ่อกล่อมนะครับ หลวงพ่อกล่อม น่าจะใช่นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่ครับผมเหรียญเก่านะครับอันนี้เป็นเหรียญเก่ายุค24กว่านะครับนี่ครับผิวขึ้นเกล็ดกระดีแบบนี้เลยนะครับผิวขึ้นเกล็ดกระดีเลยนะครับเก่าๆแบบนี้นะครับผมหลวงพ่อกล่อมนะครับต่อไปนะครับเป็นเหรียญ พ่อท่านคล้ายนะครับพ่อท่านคล้ายเหรียญพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันครับนี่ฮะ ผิวตึงๆเลยนะครับผิวตึงๆเลยนะครับพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะครับผม ต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นเหรียญ พ่อท่านเขียวนะครับพ่อท่านเขียววัดหงบนนะครับ หลวงพ่อเขียวนะครับ วัดหงส์บนนะครับนี่ฮะเหรียญสวยคมชัดนะครับเหรียญสวยคมชัดผิวตึงๆเลยนะครับ เหรียญสวยคมชัดผิวตึงๆนะครับเอา 2,000 บาทนะครับมันจะสะท้อนไฟหน่อยนะครับผมจะสะท้อนไฟหน่อยนะครับพี่ๆก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเหรียญนี่ครับหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ดูนะครับ เหรียญเปิดโลกนะครับหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูครับผมเหรียญสวยเลยนะครับเหรียญสวยเลยนะครับอันนี้ก็ 2,000 บาทนะครับผม 2,000 บาทครับ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่ออะไร อุปชาแขกนะครับวัดบางปลานะครับอุปชาแขกวัดบางปลานะครับอันนี้ก็ 2,000 นะครับ ต่อไปนะครับมาดูเหรียญหลวงพ่อเขียวอีกเหรียญหนึ่งนะเหรียญนี้สวยนะครับเหรียญนี้สวยนะครับเอา 2,000 บาทนะครับผม มีอยู่2เหรียญนะครับต่อไปนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อบ้านแหลมนะครับนี่ครับเหรียญหลวงพ่อบ้านแหลมนะครับผม 2,000 บาทครับ รายการต่อไปนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับสุวรรณโนนะครับ วัดธรรมป่างามนะครับเหรียญนี้ก็เอา 2,000 แล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อคงอีกเหรียญหนึ่งนะฮะ มีอยู่2เหรียญนะครับหลวงพ่อคงนะครับเอา 2,000 นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับต่อไปนะครับเป็นเหรียญป่าตาลนะครับนี่ครับหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมอันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับผมเป็นเนื้อเงินนะครับ 3,000 บาทนะครับเนื้อเงินผมเปิดไว้ 3,000 บาทนะครับนี่ฮะ เหรียญสวยนะครับเนื้อเงินแท้เลยนะครับนะลงยาเขียวด้วยนะครับเขียวเหนียวซับครับ 3,000 บาทนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับนี่ครับพิมพ์รัศมีนะครับเป็นเหรียญหน้ากากด้านหลังมีจานนะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินลงยานะครับผมเหรียญนี้เอา 3,000 บาทเหมือนกันนะครับ เหรียญเนื้อเงินนะครับต่อไปเป็นเหรียญ เนื้อเงินลงยาสีส้มครับหลวงพ่อเดิมนะครับเหรียญนี้ก็เปิดไว้ 3,000 บาทครับผม ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับลงยาสีเขียวนะครับอันนี้ลงยาสีเขียวนะครับลงยาเขียวเหนียวซับนะครับ 3,000 บาทนะครับผม ต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ เหรียญหลวงพ่อเดิมอันนี้ก็เป็นเนื้อเงินนะครับนี่ฮะมีจานเต็มสูตรเลยนะครับมีจานเต็มสูตรเลยนะครับลงยาลายธงชาติด้วยนะครับอันนี้ก็เปิดไว้ 3,000 บาทนะครับผมเปิดไว้ 3,000 บาทครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมลงยาแดงนะครับนี่เนื้อเงินลงยาแดงนะครับได้มายกชุดเลยนะครับ 3,000 บาทนะครับผมมีลงยาเขียวนะครับมีลงยาเขียวนะครับมีลงยาเขียวยาแดงยาส้มนะครับยาน้ำเงินนะครับเปิดไว้เหรียญละ 3,000 นะครับเป็นเหรียญเงินแท้นะครับผมเป็นเหรียญเงินแท้นะครับ ต่อไปนะครับผมมาดูเหรียญเงินหลวงพ่อกันนะครับ เป็นเหรียญเงินแท้เหมือนกันนะครับเหรียญนี้เอา 3,000 บาทนะครับ มีอยู่2เหรียญนะครับหลวงพ่อกันนะครับมีอยู่2เหรียญนะครับ
ว้าว เร็วเร็ว
เหรียญเนื้อเงินนะครับมีอยู่2เหรียญนะครับ นี่ครับผมเหรียญที่2นะครับผม 3,000 บาทนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับนี่ครับเนื้อเงินลงยานะครับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ เนื้อเงินลงยานะครับอันนี้ลงยาแดงครับผม 3,000 บาทนะครับต่อไปนะครับ จะเป็นลงยาน้ำเงินนะครับอันนี้เป็นเหรียญลงยาน้ำเงินนะครับ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์เหมือนกันนะครับเหรียญนี้ก็เปิดไว้ 3,000 นะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นเหรียญหัวโตนะครับรุ่นแรกนะครับหัวโตรุ่นแรกลงยานะครับลงยาแดงนะครับลงยาแดงแรงฤทธิ์ครับผมเหรียญเนื้อเงินแท้นะครับเอา 3,000 บาทนะครับผมชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อไปมาดูหลวงพ่อเดิมอีกเหรียญหนึ่งนะครับนี่ฮะเหรียญที่2นะครับเป็นเนื้อเงินนะครับจานเต็มสูตรเลย นะครับ 3,000 บาทนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปมาดูเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับอันนี้หลวงปู่ทวดนะครับเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ เหรียญที่1ครับผมอันนี้เหรียญที่1ครับ สวยเลยนะครับพระนิรันตรายนะครับเป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้าครับ นี่ฮะเหรียญสวยคมชัดนะครับเหรียญสวยคมชัดอันนี้เหรียญที่1นะครับผม 2,000 บาทนะครับ เป็นเนื้ออัปปาก้าเนื้อทองแดงเปิดไว้เหรียญ 2,000 นะครับอันนี้เหรียญที่2นะครับนี่ครับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ครับเหรียญที่2ครับผม 2,000 ครับ ต่อไปนะครับเหรียญที่3นะครับอันนี้เหรียญที่3ครับ อันนี้เหรียญที่3นะครับผม 2,000 บาทนะครับ ต่อไปนะครับเหรียญที่4ครับเหรียญที่4อันนี้เหรียญที่4นะครับผม 2,000 บาทครับ ต่อไปนะครับเหรียญที่5ครับผม เหรียญที่5จะเป็นเหรียญรุ่น3นะครับผม2,000 นะครับรุ่น3ต่อไปนะครับเหรียญที่6นะครับ เหรียญที่6นะครับอันนี้เป็นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ 2,000 บาทนะครับ ต่อไปนะครับเหรียญที่7นะครับ เหรียญที่7จะเป็นรุ่น3นะครับ 2,000 นะครับผม ต่อไปนะครับเหรียญที่8นะครับ เหรียญที่8เป็นหัวโตรุ่นแรกนะครับผม หัวโตรุ่นแรกนะครับอันนี้ก็ 2,000 บาทนะครับผมชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ0647561169นะครับต่อไปเหรียญที่9ครับผม อันนี้สวยเลยนะครับเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับสวยมากนะครับ 2,000 บาทนะครับ ต่อไปนะครับผมรายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดครับอันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมเลื่อนสมณศักดิ์นะครับเหรียญนี้เอา 2,000 นะครับ 2,000 นะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาขอรูปก็ได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม